เปเป้มานี่เลยบทลงโทษนี่ เอาแล้วซอสทำไมมาอยู่ในนี้นะฮะตามหาซอสตั้งนาน เอา ก็ปูเป้บอกให้เก็บไม่ใช่เหรอเอา เฮ้ยเก็บให้เก็บในตู้เย็นแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเอา เอากระถุงใส่ตามหาผักเนี่ยผักทำไมมาอยู่ในถังขยะ เอาเนี่ยอาหารแมวนี่ผักนี่ไข่ทำไมเปเป้ทำแบบนี้อ่ะ เอาก็ปูเป้บอกให้เก็บไม่ใช่เหรอก็เราบอกให้เก็บในตู้เย็น ไปเก็บอะไรในถังขยะแล้วแล้วอาหารเช้าหายไปไหนหมด หม้อ หม้ออยู่ในห้องน้ำเลย เอาใครเอาแมวมายัดไว้ในตู้เย็นเนี่ยฮะ เอา ก็เธอบอกให้เลี้ยงแมวไม่ใช่เหรอ ก็บอกให้เลี้ยงแมวเอาอาหารให้แมวใช่เอาแมวไปยัดตู้เย็นเอาก็แมวโคโลนเอาแมวร้อนก็เอาไปอาบน้ำเดี๋ยวไม่ใช่ยัดตู้เย็นเออ